สนับสนุนโดย บริษัท ทีพีไอ โพลีน จำกัด มหาชน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะตาสุรังคณาสุนทรพนาเวศค่ะวันนี้ตาพาคุณผู้ชมมาย่านบางลำพูนะคะมาพูดคุยกับคุณสุรัตน์ชาญวงศิลป์นะคะซึ่งท่านเป็นเหมือนกับเรียกว่าผู้ใหญ่ใจดีเป็นคนที่ช่วยเหลือคนยากจนนะคะหลายๆคนรักท่านมากเลยนะคะที่ช่วยรักษาคนป่วยด้วยราคาเพียง1บาทค่ะวันนี้ค่ะตาจะมาพูดคุยกับท่านนะคะว่าท่านมีแรงบันดาลใจอย่างไรชีวิตในวัยเด็กท่านเป็นยังไงท่านถูกเลี้ยงดูมาเป็นยังไงและท่านเคยมีความทุกข์บ้างไหมลองไปพูดคุยกับท่านดูดีกว่าค่ะเราน่าจะได้มุมมองความคิดดีๆอีกมากมายเลยค่ะ
8มี2เบอร์
โอ้คุณนี่ใจดีจริง
2 เบอร์นี้เนี่ยถามได้ทั้งคลินิกบาทเดียวแผนปัจจุบันนวดกายภาพบำบัดหรือแม้แต่แพทย์สมุนไพร
ค่ะ
นะได้หมดหรือแม้แต่การจัดคอร์สปฏิบัติธรรม
ค่ะและคุณสุรัตน์นะคะก็มารอพร้อมอยู่ตรงนี้แล้วนะคะที่จะพูดคุยกันต่อค่ะเรียกว่ามีหลากหลายคำถามมากเลยค่ะที่อยากจะรู้จากคุณสุรัตน์นะคะมาคุยกับคุณสุรัตน์กันเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอโอกาสอีกสักครั้งหนึ่งนะคะอีกหลายๆครั้งเลยล่ะเพราะว่ามีเรื่องที่แบบว่าตามองว่ามุมมองของชีวิตคุณเนี่ยมันแตกต่างจากคนทั่วไปคนทั่วไปแค่สละเรื่องง่ายๆก็ยังทำได้ยากแต่คุณเพื่อรักษาสัจจะเนี่ยคุณสละเงินก้อนโตสละเวลานี่ก็ถือว่าสำคัญเพราะในช่วงเวลาที่คุณมาทำคลินิกคุณก็สามารถไปทำเงินได้มากมายแค่คุณสละสิ่งเหล่านี้ได้แต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องปกติค่ะ
ครับ ครับ
แต่ขอย้อนถามนิดนึงค่ะว่าอะไรคือแรงบันดาลใจจริงๆที่ทำให้
อืม
คุณถึงได้รู้สึกว่าคือเอาละเรื่องของคุณแม่น่ะเป็นเรื่องหนึ่งมันอาจจะเป็นแบบเหตุที่ทำให้คุณต้องนึกว่าจะทำอะไรขึ้นมา
อืม อืม
แต่ว่าจริงๆแล้วมันจะต้องมีวิถีหรือว่ามีแรงบันดาลใจหรือมี อะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเอ้ยอยากทำสิ่งนี้ให้เป็นจริงขึ้นมาได้
ครับ คือต้องบอกนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย เริ่มต้นเนี่ยเราก็มีความคิดว่า ในช่วงชีวิตของเราเนี่ย ผมเคยถามตัวผมเองนะ
ค่ะ
ว่าผมพอหรือยัง
อื
ซึ่งการจะถามตัวเองข้อนี้
ม อืม
มันก็ต้องมีที่มาที่ไป
ใช่ใช่
ก็คือในหลวงแหละครับในหลวงรัชกาลที่
จะคิดขึ้นมาได้ อ๋อ
9 โครงการของในหลวง 4,000 โครงการซึ่งแต่ก่อน
ค่ะ
เราไม่ทราบ
อืม
ถามว่าเราสนใจไหมเราก็สนใจแต่เราก็ไม่ถึงขนาดว่าค้นคว้ามีอะไรมีอะไร
อืม
พอเรา มาดูนำมาศึกษาในรายละเอียด ของพระองค์ท่าน
ค่ะ
เรารู้ว่าท่านไม่ได้ทำเพื่อตัวท่านเองนะ
ใช่
ท่านมีทุกอย่างพร้อมข้าทาสบริวารทรัพย์สินเงินทอง
ค่ะ
ราชสมบัติ แต่ทำไม ท่านสนใจคนยากคนจนคนบันดอย
คนลำบาก
ซึ่งคนกรุงเทพเนี่ย
ค่ะ
ส่วนใหญ่ยังไม่รู้เลยว่าท่านทำอะไร
ใช่เยอะแยะมากมายหลายโครงการที่ท่านทำไว้
อ๋อ ใช่
ช่วยกับคนรากหญ้าคนตะเข็บชายแดน
ครับ ครับ
ซึ่งหลายคนไม่ได้ไปก็ไม่รู้หรอก
ใช่แล้วก็ไม่มีการโปรโมทท่านก็ไม่ได้โปรโมท
ท่านไม่ได้ต้องการจะให้ใคร
ครับ ไม่อยากให้ใครได้รู้ด้วยซ้ำ
หรือว่าจะหาชื่อเสียงอืม
มันก็เลยทำให้เราถามตัวเองครั้งแรกถามตัวเองนี่เราพอหรือยัง
อื
ต้องบอกต้องยอมรับว่าฐานะของผมก็ไม่ได้ว่าจะร่ำรวยอะไรนะครับแค่
ม ค่ะ
ก็พอมีแล้วก็ไม่ได้เกิดมาเป็นคนยากจนจริงๆก็ไม่ใช่คือพอมีคุณพ่อคุณแม่ก็
ค่ะ
มีพื้นฐานฐานะให้เราบ้างแล้วเราก็มาต่อยอดนะ
ค่ะ อืม
พอผมถามคำนี้ผมถามภรรยาผมถามลูกๆว่า
อืม
พอหรือยัง
โหนี่สำคัญมากเลยนะถ้าเกิดครอบครัวไม่สนับสนุนนี่ก็ลำบากนะคะคุณภรรยาว่าไงบ้างคะ
ใช่ครับ ภรรยาบอกว่าคือแต่ก่อนผมจะถามเนี่ยผมก็มีถามในตัวว่าผมมีทรัพย์สมบัติอะไรที่จะให้ภรรยาไหม มีทรัพย์สมบัติให้ลูกๆไหมเพราะถ้าเกิดผมตายไปนะ
อืม ค่ะเขาจะอยู่ได้ไหม
เขาจะอยู่ได้ไหมเพราะแน่นอนครับ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็สอนให้เรื่องกฎไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตา
ค่ะ
นะซึ่งความไม่แน่นอน เพราะผมคิดว่าผมมีพอให้ภรรยาและลูกซึ่งเขาสามารถที่จะ
ดำรงชีวิตได้
ดำรงชีวิตได้ไม่ได้ถึงขนาดว่าต้องร่ำรวยอะไรนะฮะเพราะคำว่าร่ำรวยอะไรเนี่ย
ค่ะ อืมอืม
มันขึ้นอยู่ที่คุณคิดเองอ่ะคุณมโนเอาเองว่าคุณพอหรือเปล่า
ว่าคุณพอไหม <laughs> ถ้าคุณไม่พอมันก็ไม่มีวันรวย
ใช่ครับ
มันก็ไม่มีวันจบ
ใช่ต่อให้คุณ
ค่ะ
เหมือนผมบอกว่าสมมุติผมรวยกว่านี้อีก10 เท่าผมก็จะเป็นนายสุรัตน์เหมือนเดิม
ค่ะ
ก็ยังปฏิบัติธรรมรักษาศีล8อาทิตย์ละวันทานมังสวิรัติ ก็แบบนี้ก็ยังเป็นคนเดิมมันไม่คงไม่ได้ทำให้ชีวิตผมเลิศเลอ perfect ไปกว่านี้
ไปมากกว่านี้
ครับเพราะผมคิดว่าผมพอเพราะในหลวงท่านเป็นแรงบันดาลใจที่สำคัญ
ค่ะ
ทำให้ผมเลยเอา ผมลองอยากทำเพราะผมมีเงินให้ลูกให้ภรรยาแล้วเมื่อผมตายไป
คือคนรอบตัวเราไม่เดือดร้อนแล้ว
ไม่เดือดร้อน แล้วทำไม ถ้าเกิดผมแบ่งปันคนอื่นคนอื่นที่เขาทุกข์ที่เขาลำบากยากจนกับเราเยอะแยะเลย
ไม่แบ่งปันเนอะ อืม
เราถึงแม้เราจะไม่ได้ร่ำรวยอะไรมากมายแต่คนที่จนกับเราเนี่ยมันมีมาก
คนที่ลำบากกว่าเราก็ยังมี
ใช่ครับ
เดือดร้อนกว่าเราก็ยังมีเราก็ยังพอจะหยิบยื่นไปช่วยเขาได้
ใช่ ใช่ก็ยัง
นี่คือน้ำใจเนาะ
ใช่ครับ
เป็นการแบ่งปัน
แล้วมันก็เป็นความเมตตากรุณาลองสังเกตดูนะครับว่า ถ้าทุกครั้งที่เราทำอะไรสักอย่างเนี่ย เพื่อคนอื่นมันจะมีความสุขมันจะปิติอ่ะ
ใช่ ใจเราจะยิ่ง
ครับ
กว้าง
ใช่
ที่เขาบอกไงคะว่าแม่น้ำอ่ะถ้ามันปิดไว้อ่ะมันก็จะตื้นเขินแม่น้ำที่ไหลโฟลว์ก็คือมีเข้าแล้วก็มีออกมันก็จะทำให้น้ำไม่มีวันตื้นเขินใช่ไหมคะ
ใช่ อืม ใช่ครับ
ทีนี้ขอย้อนกลับไปถามเรื่องของครอบครัวนิดนึงค่ะเชื่อว่ามุมมองจากคุณพ่อคุณแม่การเลี้ยงดูเนี่ยมันส่งผลให้คุณสุรัตน์เป็นคุณสุรัตน์ในวันนี้ด้วยคุณสุรัตน์เป็นลูกที่มีพี่น้องกี่คนคะเนี่ย
นี่ ครับ ใช่ครับ เออจริงๆผมเป็นคนสุดท้องทั้งหมด6คนนะครับผมเป็นคนสุดท้อง
อืม โอ้โหลูกเยอะ
นะครับ <laughs> ครับ
<laughs> คุณพ่อคุณแม่ทำอาชีพอะไรคะ
เออแต่ก่อนเนี่ยต้องบอกถึงตั้งแต่ตอนที่เขาหนุ่มสาวๆเขาเป็นหนุ่มโรงงานสาวโรงงานนะ
โอ
ไม่ใช่ร่ำรวยอะไรเลย
้ ค่ะ
พอเขาแต่งงานกันปั๊บเขาก็ มาเช่าร้านค้าเล็กๆนะที่บางรักผมเป็นเด็กบางรักมาก่อน
ค่ะ โอ้แถวนู้นของกินอร่อยเหมือนกัน <laughs> แล้วย้ายมาอยู่บางลำพู
ครับ <laughs> ใช่ครับ
ของกินอร่อยอีก
ครับแล้วผมก็ ศึกษาอยู่ที่โรงเรียนอัสสัมชัญบางรัก
<laughs> โอ้โหติดเลยเดินไปกลับบ้านนิดเดียวเลย
<laughs> ครับ
ค่ะ
นั่นนะเริ่มต้นคุณพ่อคุณแม่ก็ไปเช่าร้านค้าเล็กๆนะขายพวกเครื่องหนังนะเครื่องหนัง
ค่ะ เครื่องหนัง อืม
ซึ่งตอนนั้นก็ยังต้องเช่าเขานะครับ
ค่ะ
แล้วก็ถามว่าฐานะไม่ได้ว่าเป็นคนร่ำรวยอยู่แล้วนะ
อืมอืม
ก็พอหลังจากนั้นพอคุณพ่อคุณแม่
ขยันขันแข็ง
ครับก็จะสอนให้ลูกรู้จัก ต้องรู้จักการศึกษาต้องเรียนให้สูงและนอกจากนั้นเนี่ยต้องเป็นคน ขยันทำมาหากินและก็ต้องซื่อสัตย์สุจริต
โอ้นี่สำคัญมากเลยนะคะ
จริงครับ
คือต้องเห็นคุณค่าของการศึกษาใช่ไหมคะแล้วก็ต้องขยันขันแข็งอย่าแบบเกียจค้าน
อืม ครับ
ก็แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือ
คือความมีความกตัญญู
อ่า
ต่อผู้มีบุญคุณ แล้วก็สัจจะเป็นสิ่งที่สำคัญ
โอ้โหมันเป็นหัวข้อที่ทำให้เราเจริญหมดเลยนะคะ
ครับ
สิ่งเหล่านี้แล้วมีประสบการณ์ชีวิตตอนเด็กๆอะไรที่แบบจดจำเรื่องของคุณพ่อคุณแม่สอนได้บ้างไหมคะ
โอ้ เยอะเลยครับ
ค่ะ
คือจริงๆเนี่ยถ้าเล่าแล้วมันก็จะเป็น
อุทาหรณ์ได้ค่ะ
เป็นอุทาหรณ์นะ
ค่ะเป็นแนวทางความคิด
ตัวผมเองเนี่ย ผมไม่เคยไปทำงาน
อืม
ในขณะที่ผมเรียนอยู่เนี่ยตอนนั้นมหนึ่งมศหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
สมัยก่อนไม่มีม
ยังมีมศหนึ่งอยู่นะคะ <laughs> เราเกิดไม่ทัน
ครับ <laughs> มศหนึ่ง ตอนนั้นผมจำได้ว่าอายุ14
ค่ะ
ผมเป็นเฒ่าแก่ตั้งอายุ14
โอ้
เรียนไปแล้วก็เปิดเหมือนเปิดบริษัท เกี่ยวกับพวกเครื่องหนัง
อ
ขายส่งเพืราะคุณพ่อคุณแม่เรา
ม
เปิดร้านขายเครื่องหนังเป็นร้านเล็กๆแต่เราก็มาคิดว่าเอ๊ะถ้าเกิดเราขายจำนวนเยอะๆอะต่อยอดมันจะดีกว่าไหม
ค่ะ ต่อยอด เออ เออ
โดย ทำพร้อมๆกัน
ค่ะ
นะทั้งเรียนด้วยแล้วก็ทั้งทำธุรกิจด้วยนั่นครับเป็นจุดเริ่มต้น
14คุณก็ทำธุรกิจแล้วเด็กอัสสัมด้วยไง
ใช่ครับ ครับ
ใช่ไหมคะเพื่อนๆก็เป็นนักธุรกิจส่วนใหญ่หมายถึงว่าพ่อแม่เขาสังคมอ่ะ
ใช่ แต่ผมไม่ได้เป็นคนรวยอย่างพวกเขา
ค่ะ
<laughs> ต้องเข้าใจว่าสมัยก่อนเรียนอัสสัมเนี่ย
<laughs> ต้องลูกคนรวยละ
ต้องส่วนใหญ่คนลูกคนรวยแต่ผมไม่ใช่คนรวย
ใช่มีรถเก๋งไปส่งที่โรงเรียนเรียงแถวมาเลยรถติดมา
<laughs> ครับ
กเลยแถวบางรักเนี่ย
<laughs> ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วก็
แล้วเริ่มต้นยังไงอะคะที่จะทำธุรกิจ
เริ่มต้นก็คือ ผมเนี่ยว่าจ้างโรงงานแถวบางแคสมัยก่อนจะเป็นอุตสาหกรรมในครอบครัว
ค่ะ
เป็นโรงงานเล็กๆตามตึกแถวอะไรพวกนั้นนะ
เออ
10 กว่ารายแล้วก็ผมก็ จ้างเซลล์ก็จะมีอยู่3
อืม
คนมีเพื่อนผม นะเพื่อนผมซึ่งเพื่อนคนนี้เขาเรียนไม่เก่งเขาก็โดดเรียนอ่ะ
<laughs> ค่ะ
แล้วเขาก็เกเสร็จแล้วผมก็จ้างเซลล์แต่เชื่อไหมว่าเซลล์ที่ผมจ้าง2 คนนะอายุ30 กว่า
โอ้เป็นผู้ใหญ่กว่าเราเยอะ
จะเยอะและอย่างคุณพ่อคุณแม่แบบนี้ คุณแม่ไม่ยอมให้ทำ
อ๋อ
คุณแม่บอกโอ้โหเด็กอายุ14จะไปทำการค้าอะไร
จะมาทำธุรกิจโอ้
ใช่ไหมตอนนั้นเราอาจจะ อยากจะช่วยคุณพ่อมีไฟนะ
มีไฟมีไฟ ค่ะ
เราถือว่าเราเรียนด้วยทำงานด้วยผมตื่นเนี่ยตี 4
แต่ถือว่าเร็วมากนะอายุ14เริ่มคิดเรื่องธุรกิจการค้าแล้วแล้วเงินลงทุนล่ะคะ
ครับ ใช่ ก็เนี่ยคุณพ่อก็บอกว่า ไม่อยากให้ทำแต่ถ้าอยากจะทำคุณพ่อก็สนับสนุนโดยคุณพ่อ
อ๋อ อื ม
ยอมไปกู้เงินเข้ามานะ
โอ้โหคุณพ่อไว้ใจมาก
สมัยก่อน 200,000 น่ะ
เยอะมากนะคะ
ครับ
200,000ประมาณถ้า40กว่าปีที่แล้ว
ใช่ก็ประมาณเงินผมว่าประมาณ3 ล้าน 4 ล้านนะ
โอ้โหคุณพ่อใจถึงนะเนี่ย
ครับแต่คุณแม่บอกไม่เอายังเป็นเด็ก
อ๋อ
นะแต่คุณพ่อให้กำลังใจนั่นแหละ
อ๋อ
แล้วพอเราทำการค้ามาเนี่ยปรากฏว่ามันไม่ประสบความสำเร็จ
อืมบทเรียน
บทเรียนเพราะว่าเซลล์อายุ30 กว่า
อืมมันโกงหรือเปล่าคะโกงหรือเปล่าคะ
เจ้านายอายุ 10 มันโก
<laughs> โกงแน่นอนเลยค่ะ
ง <laughs> ไปรับเช็คมาเช็คก็เด้ง
รู้ไม่ทัน เออ
และเช็คนั่นก็เป็นเช็คของเซลล์เอง
อ้าวเงินสดรับจากลูกค้าไปแล้ว
แล้วสินค้าก็เอาไปฝากขาย
ค่ะ เออ
ใช่ไหมเขาก็เซ็นรับ
เออ
เซลล์ก็เอาของไปขาย
โอ้หลายอย่างที่เราไม่ได้รอบคอบ
ใช่ครับ
เราไม่ได้รู้ก็เป็นบทเรียนชีวิตไปเลย
เซลล์ 3 คนก็โกงเราทั้ง3 คน
เพื่อนเราด้วย
เพื่อนก็โกงเพื่อนบอกทำไมถึงโกงพอตอนเราไม่รู้ความจริงเขาบอกว่าแฟนเขา
โอ้โห
ท้อง
อ๋อ
ต้องคลอดบุตรโอเคเราก็
ให้อภัย
มันเสียไปแล้วเราก็ทำไงได้ครับเราก็ต้อง
เออ แล้วทำยังไงคะกลับมาฟื้นตัวได้
ไม่ได้ฟื้นตัวนะครับคือตอนนั้นน่ะถามว่าทำแล้วเจ๊งไหมเจ๊งอีกจังหวะหนึ่งก็คือว่าตอนนั้นจะมีห้างของคนญี่ปุ่น
อ่าไดมารูไดมารูลาดดำริเออลาดดำเออ
ห้างไทยไดมารู ราชดำริ มันไฟไหม้
เออเออ
แล้วอันนี้ไอ้สินค้าที่เราไปฝากขายมันก็มีที่เขารับฝากจากเราไปด้วย
โอ้
คือปกติเราใช้ consignment เขา3 เดือน
ค่ะ
ของขายได้ คุณก็มาเคลียร์เงิน
3 เดือน
3 เดือน ใน3 เดือนเนี่ย จังหวะที่ว่าของมันยังอยู่ในร้านเขาปรากฏพอไฟไหม้ปั๊บของก็ขายไม่ได้ ร้านค้าเขาก็เสียหายไปด้วยสินค้าที่เขาเหลือเขาบอกว่า
คืน
เขาขอคืนทั้งที่มันก็ทั้งดำทั้งเปียกทั้งแฉะคืนไม่ได้
มันคืนไม่ได้
แต่นั่นตอนนั้นก็คือเป็นประสบการณ์นะครับ
อื ม
สิ่งที่สำคัญที่ผมได้อะไร
ได้อะไรคะ
ผมได้ก็คือว่ามันสอนให้ผมรู้ว่า ถ้าผมไม่มีคุณพ่อเป็นแรงบันดาลใจให้ผมวันนั้น
อืม
ผมคงไม่สามารถจะยืนหยัดหรือสู้ชีวิตได้จนถึงปัจจุบัน
อ๋อกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญ
กำลังใจเพราะว่าสร้างให้เรารู้สึก
ครอบครัวเนาะ
ครับให้เราได้รู้ให้เราได้เรียนรู้ด้วยตัวเราเองโอกาส
โอกาส โอกาสสำคัญมาก
ว่าการอย่าไปเชื่อใจใคร
อืม
อย่าวางใจคนนะเราจะทำอะไรเราต้องลงมือทำด้วยตัวเราเองตรวจสอบพิจารณา
อืม อย่าไปยืมจมูกคนอื่นหายใจ
ใช่ครับ
เออแล้วก็ต้องตรวจสอบให้รอบคอบเป็นประสบการณ์ชีวิตจริงๆโหมุมมองนี้ก็น่าจะได้ประโยชน์กับคนหลายๆคนนะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งค่ะเดี๋ยวกลับมาพูดคุยกันต่อค่ะ
<laughs> ใช่ครับ ครับ แล้วก็มีการแนะนำปากต่อปากของลูกค้า พอผมเริ่มค้าขายจาก คู่จากชิ้นหนึ่ง
อืม
เป็นโหลแล้ว
อืมอืม
ยัง
สนับสนุนโดย บริษัท ทีพีไอ โพลีน จำกัด มหาชน
วันนี้วันพระมาช่วยไอเลือกชุดไปทำบุญที่วัดกันหน่อยดีกว่าค่ะ ถ้าใส่ชุดนี้จะเป็นยังไงนะ
พ่อ พ่อทำอะไรอ่ะ แม่ นี่ไม่ใช่พ่อหนู
บุญอาจจะกลายเป็นบาป
นี่ไม่ใช่พ่อหนูแม่
ถ้าสร้างกิเลสให้เกิดขึ้นภายในวัด ไม่สั้นไม่รัด เข้าวัดได้บุญค่ะ
สนับสนุนโดย บริษัท ทีพีไอ โพลีน จำกัด มหาชน
มาพูดคุยกันต่อค่ะแหมกำลังแบบว่าอินแล้วก็ได้ความรู้สึกดีๆได้ความคิดดีๆเลยนะคะ ถามต่อค่ะพอหลังจากที่แบบว่ามันมีปัญหาเหล่านั้นคุณท้อบ้างไหมทำไมคุณถึงได้กลับมาเป็นนักธุรกิจได้อีกในเมื่อผิดพลาดแล้วผิดพลาดอีก
ครับถามว่าท้อไหมท้อครับ
อืม
แต่การท้อถอยของเราเนี่ยบางครั้ง ผมจะเป็นคนที่ว่าถ้าจะทำแรงมันต้องทำให้สุดๆ
อืม
แต่ถ้ามันไปไม่ได้แล้วมันตัน
ค่ะ
อย่างช่วงที่ตอนนั้นผมเรียนไปแล้วผมเปิดทำขายส่งเครื่องหนัง
อืม
ผมก็เลย ก็กลับมาเรียนหนังสือต่อ
อ่า
นะพอเรียนไปเรียนมาไปเนี่ยหลังจากที่เราจบแล้วนะ
อืม
พอเราจบ
จบอะไรคะจบมหาลัย
ครับพอจบจากมหาวิทยาลัยแล้วเนี่ยเราก็เลยกลับมาดูว่าเอ๊ะเราจะทำอะไรเพราะแน่นอนผมไม่เคยเป็นลูกจ้างใคร
อืม ค่ะ
นะครับ ถ้าเราไปทำงานแน่นอนครับเราก็ต้องหาประสบการณ์แต่ณเวลานั้นมันไม่ได้คิดแบบนี้
อืม อืม
เราก็เลยกลับมาช่วยคุณพ่อคุณแม่ในการทำธุรกิจ
ทำงานทำธุรกิจของเรา
ก็คือทำธุรกิจขายปลีก
อ๋อ
คืออาชีพดั้งเดิมของคุณพ่อคุณแม่คือขายปลีก
ค่ะเครื่องหนัง
ครับแต่ว่าตอนนั้นเรา มีการขยายสาขาจาก1สาขา
อืม
กลายเป็น2สาขาเป็น5สาขา7สาขา
โอ้เยอะมาก
ครับ
ลูกแค่6คนเอง7สาขาเลยเหรอคะ
ครับ
อ๋อพ่อแม่สาขาหนึ่ง
<laughs> แล้วก็นอกจากตอนนั้นแล้วผมก็มีความคิดอีกอย่างว่าเอ๊ะถ้าเรามานั่งขายปลีกอย่างเงี้ย
เออ
แล้วเมื่อไหร่มันจะรวย
เออใช่ขายอยู่นั่นแหละขายมาขายซื้อมาขายไปซื้อมาขายไปวน
ครับ ใช่มันก็เลยคิดว่าเราลองขายส่ง
ค่ะ เออ
นับจากวันนั้นมาผมก็เลยเปลี่ยนความตั้งใจแล้วทำบริษัทส่งออก
อืมกลับมาอีกรอบนึง
ครับ
<laughs> ผิดผิดผิด
กลับมาทำสิรอบ
ผิดพลาดตอนม.4 ยังไม่เข็ดยังไม่เข็ดค่ะ
ใช่ครับ ใช่ แต่เชื่อไหมผมทำบริษัทส่งออกมา20กว่าปีผมมีลูกค้า30กว่าประเทศ
โหเยอะมาก
แต่ผมไม่เคยบินไปหาลูกค้า
เอาแล้วทำยังไงอะคะ
ก็ผมเริ่มต้นจากการขายปลีกก่อน
อ่า
ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ประเทศไทยเฟื่องฟูเกี่ยวกับการส่งออกพวกเครื่องหนังด้วย
อ่าอ่าอ่า
ทั้งเสื้อผ้าอะไร ก็ผมก็จะมีลูกค้าทั้งคน
เดินมา เที่ยว
Middle East บ้าง
เออเออเดินมาซื้อแถวบางรักกับคน
แถวแต่ก่อนผมก็มีใช่
Middle East เพียบ
เพียบเลยแล้วก็ตะวันออกกลางอะไรนี่ก็มาที่บางลำพู
ค่ะ อืม
นะ แล้วก็มีการแนะนำปากต่อปากของลูกค้า พอผมเริ่มค้าขายจาก คู่จากชิ้นหนึ่ง
อืม
เป็นโหลละ
อืมอืม
อย่างกระเป๋าก็เป็น โหล
อืม
รองเท้าก็เป็นจำนวนโหล
ขายส่ง
ขายส่งแล้วก็แต่เราลดการผลกำไรเราลงจากการที่เรากำไรเพื่ออยู่ได้ประมาณ
อ่า
20% หรือ
อ่าอ่าอ่า
25% เราขายส่งเราอาจจะกำไรน้อยหน่อย
แต่เราได้ volume
สัก 5% ใช่ได้วอลลุ่ม
อ่า
ก็เลยตอนหลังเลยขายเป็นตู้คอนเทนเนอร์
โอ้โหใหญ่เข้าไปอีก
<laughs> ครับก็กำไรนิดหน่อยครับไม่ได้มาก
ก็คือได้คู่ค้าที่ดี
แล้วลูกค้าของผมเนี่ย เขาถ้าเขาบินมาประเทศไทยเนี่ยเขาต้องเชื่อมั่นเราเพราะอะไร
อืม
เขาอยู่ดีเขาต้องมีเงิน deposit ให้เรามัดจำ
อืม
การที่ยังมัดจำสินค้าตู้หนึ่งสมมติล้านหนึ่งเนี่ย
อ่า
เขาต้องมีมัดจำให้คุณอย่างน้อย 20% คือประมาณ2ล้าน
อืมอืม 200,000 ค่ะ
ประมาณ 200,000ขอไป ถ้าเขาไม่ไว้ใจคุณน่ะอยู่ดีๆเขาจะเงินให้คุณทำไม
เอาเงินมาทิ้งเนอะ เออ
แล้วเขาอยู่ไกลลูกค้าผมมีทั้งแอฟริกามีตะวันออกกลางยุโรป
เขารู้จักเราเพราะเขามาที่บางลำพูเนี่ยเหรอคะโอ้โชคดีจัง
ใช่ครับมาที่บางลำพู แล้วมีการแนะนำกัน
อ
30กว่าชาติแต่สินค้าของผม
ืม
บางประเทศในเอเชียเราก็ใช้แบรนด์เรา
ค่ะ อ่า
หลายๆประเทศที่เราทำตามที่เขาผลิต
อ่าแล้วไปใส่แบรนด์เขา
เขาต้องการให้เราผลิตสินค้าตามเราแต่ใช้แบรนด์เขาแต่ต้องไม่มีลิขสิทธิ์นะอันนี้เราถือมาก
อืม อืม สรุปคือคุณก็ไม่ได้มีโรงงานเครื่องหนังเองด้วย
ไม่ครับ
หาเอาซอร์ส
ใช่ครับ
แล้วคุณก็เก่งมากที่จะหาลูกค้ามา
ใช่ครับ
ส่ง export บุญ
ใช่
แน่ๆอันนี้เขาเรียกว่าบุญจริงๆ <laughs> ต้องบอกว่าบุญอย่างเดียวเลยเพราะว่าไม่ใช่ทุกคนจะทำได้อย่างคุณ
ครับก็365วันแทบไม่ได้หยุด เพราะว่าเนื่องจากว่าสินค้าเราเนี่ยเป็นตู้คอนเทนเนอร์
ต้องส่งตลอดเวลา
นะครับต้องส่งคือว่า ถ้าสมมุติว่าอย่างคำว่าสัจจะมันไม่ใช่แค่เรื่อง คุณภาพก็สำคัญ
อ่า
สัจจะนี่มันควบคุมถึงเรื่องการขายที่ต้องตรงต่อเวลา
เวลา อืม
สินค้าต้องมีคุณภาพแต่ถามว่าคนเราผิดพลาดไหมมันก็ต้องมีผิดพลาดนะครับ
อืม อืม
ทำผิดพลาดโรงงานทำไม่ตรงสเปคนิสัยผมเนี่ยผมจะโทรทางไกลไปหาลูกค้าเลยนะว่า
อืม อืม
สินค้าเสร็จแล้วนะแต่สินค้ามันไม่ตรงตามสเปค
อืมอืมต้องบอกเขาไม่ใช่ไปย้อมแมว
ผิดแบบผิดสีใช่ครับ
เออ
คุณภาพอาจจะไม่ได้ตามที่คุณต้องการ
เออ
ดังนั้นคุณต้องการไหมคุณต้องการจะอย่างไร
เปลี่ยนไหมเออ
ให้ผมทำผลิตสินค้าใหม่แต่ถ้าคุณไม่ผลิตสินค้าใหม่ผมยินยอมรับผิดชอบ
อ่า
อันนี้คือสิ่งที่สำคัญ
ดีมากเลยเนาะมี
ครับ
สัจจะมีความรับผิดชอบต่อสิ่งที่เราทำแล้วให้เขาเชื่อใจเรา
ใช่ ครับ ครับ
แล้วทำมากี่ปีแล้วคะ
20 กว่าปีที่ผมทำบริษัทส่งออก
ก็คือยังเป็นคู่ค้ากันอยู่
ใช่ครับ
เวลาในช่วงที่เขามีวิกฤตเศรษฐกิจคุณมีปัญหาไหมคะอย่างวิกฤตต้มยำกุ้งอะไรเงี้ย
โอ้ปี 40 นี่ผมไม่รู้สึกเลย
เหรอคะ
ผมทำงานแบบหัวลาน้ำเลย
โอ
ปีใหม่ก็ไม่ได้หยุดคริสต์มาสสงกรานต์ตรุษจีนก็ไม่ได้หยุด
้ ดิฉันอยากได้กระเป๋าคุณแล้วค่ะ ดิฉันอยากเห็นผลิตภัณฑ์คุณแล้วค่ะมันต้องดีมากแน่เลยที่เขาจะใช้กันอย่างยืนยาวแบบนาน
ครับ ครับ คือสินค้าเราไม่ได้เป็นสินค้าแบบ ราคาสูงเป็นสินค้าปานกลางคือคุ้มกับราคาที่เราขาย
ค่ะ อ่าใช่แต่ว่าสามารถขาย volume ได้คนเอาไปใช้พวกเครื่องหนังเนี่ยมันใช้แล้วยิ่งใช้ยิ่งดีเพราะว่ามันทนไงแล้วก็ยิ่งใช้มันยิ่งนุ่มอ่ะถ้ามันใช้หนังจริงๆแรกๆจะแข็งๆหน่อย
ใช่ จริง ครับ ครับ
พอใช้ไปนานๆแล้วมันจะรู้สึกว่าเออมันเป็นของเราอ่ะมันเข้ากับบุคลิกหรือว่า
ใช่
ผิวสีมันก็จะเปลี่ยน
จริง ใช่ครับและอย่างสินค้าผมเนี่ย 95% จะเป็นพวกหนังเทียม
อื
PU
มอืม
นะ ก็เป็นคือในราคาที่ไม่แพงและลูกค้าเขาเชื่อมั่นเรา
จับต้องได้
จับต้องได้
แล้วก็คุณภาพดีไม่ใช่เย็บแล้วเดี๋ยวจะ3
ใช่ครับ
วันขาดอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อาทิตย์หนึ่งขาด
<laughs> ใช่ครับ
จากประสบการณ์ชีวิตในการทำธุรกิจเนี่ยมันมีผลต่อการมาทำคลินิกไหมคะ
มันแน่นอนครับมีผลเพราะว่าหนึ่ง ก็คือสัจจะเนี่ยที่เราให้คำมั่นสัญญา
อ่าอันนี้สำคัญ
จะเป็นลูกค้าเราอยากจะได้เงินเขาเราก็ต้องผลิตของให้เขาดี
อืม
เราต้องเอาใจเรามาใส่ใจเราว่าสมมุติเราซื้อของไม่ดีไปแล้วโดนหลอกสั่งสินค้าไปแบบนี้ในราคาเท่านี้แต่เอาคุณภาพให้ดีเขาเนี่ย
ตีหัวเข้าบ้าน
เขาก็มาแค่หนเดียว
ใช
หลั่งจากนั้นเขาก็ไม่มาอีกเลย
อืมแต่ว่าลูกค้าคลินิกเนี่ยค่ะ เราก็คงไม่อยากให้เขามาบ่อย
<laughs> มันก็มีนะครับบางครั้งเป็นอย่างนี้
ๆ <laughs> ค่ะ
บางครั้งเอ๊ะทำไมช่วงนี้ ทำไมคนไข้น้อย
เออเออ
แน่นอนในใจเราก็อยากให้เขาแข็งแรงนะ
แข็งแรงใช่
แต่ข้างในหนึ่งเนี่ยใจเราก็จะมีจิตที่คิดอีกแบบว่าเอ๊ะหรือว่าคุณหมอพยาบาล
รักษาไม่ถูกใจ
รักษาไม่ถูกนี่ไม่ดีไหมหรือว่าสักแต่ว่าไหมหรือว่า
อ๋อเราก็ต้องดูคุณภาพเราด้วย
พูดจากับคนไข้ไม่ดีไหม
อ่า
อันนี้ผมถือมากผมถือว่า
เราต้องตรวจสอบ
เราถือว่าเหมือนเรา มีสร้างผลิตภัณฑ์มาอย่างหนึ่งถ้าของมันไม่ดี
ค่ะ
มันก็อยู่ได้ไม่นาน
เราต้องให้บริการที่ดี
เช่นเดียวกัน แต่ถ้าคุณขายสินค้าคุณได้เงินได้กำไรแต่ผมเปิดคลินิกอ่ะผมได้อะไรกำไรกำไรก็ไม่ได้ลงทุน100ผมศูนย์ร้อย
เออ อืม
แต่สิ่งที่ผมได้คือ ความปิติอ่ะ
อืมมันได้ให้มันได้แบ่งปัน
มันและทุกครั้งที่ผมมาช่วยเนี่ย
ค่ะ
และรู้สึกรู้จักการให้รู้จักแบ่งปันใจที่มันเกิดขึ้นมันมีความเมตตาในตัวแล้วมันสร้างปิติอ่ะ
อืม มันมีจาคะจาคะด้วย
จะครับมันปิติที่ว่าเราได้ช่วยเขาถึงแม้มันจะเล็กน้อย
ค่ะ
หรือแม้แต่ขนมบางทีเขามาเนี่ยเขาบอก ฉันมาคลินิกคุณสุรัตน์5-6 ครั้งไม่ค่อยเจอคุณสุรัตน์คือบางทีเวลา
ค่ะ ไม่ตรงกัน
ต้องเข้าใจ เราก็ต้องทำมาหากินครับ
ใช่เอาเงินมาลงตรงนี้
ถ้าเราไม่มีเงินเราจะไปช่วยใครได้
ใช่
<laughs> นั่นแหละครับก็เลยพอเขาเจอเราเขาดีใจ เหมือนกับว่าเรา
เออ
เป็นพ่อพระของคนยาก
ใช่
นะนั่นแหละคือความสุขและความสุขของผมผมก็ได้เรื่อยๆนะ มันได้ยินได้กินขนมเล็กๆน้อยๆซึ่งปกติผมไม่ทานขนมเขาจะมาฝาก
เขาจะเอามาฝาก น้ำใจเขาอะเขารู้สึกแบบ
ขนมถุงเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าข้าวต้มมัดห่อสองห่อเนี่ยคนจนน่ะ
ขอบคุณ เออเออ
ถึงแม้เราไม่กินเนี่ยแต่เรายังดีใจ
ว่าเขาเอามาให้เขานึกถึง
ว่ามาให้เพราะของหวานเราไม่ค่อยทาน
ค่ะ
เราก็ยังให้พนักงานเราบ้าง
คุณกินอะไรบ้างคะคุณกินแต่ผักคุณกินแต่หญ้า <laughs> คุณกินน้อยมาก
<laughs> ก็พยายามดูแลตัวเองนิดหนึ่งครับเพราะอายุก็มากนะครับ
ค่ะ โอ้โหไม่มากเลยยังดูหนุ่มอยู่เลยแล้วคุณภรรยามีส่วนสนับสนุนยังไงบ้างไหมคะ
ภรรยาผมมีส่วนก็คือว่า ต้องเข้าใจนะครับคนเราสามีภรรยามันต้องคนที่คิดมันเหมือนกัน
ใช
ชอบมั่นเหมือนกัน
จริง
ครั้งแรกที่ผมเปิดคลินิกเนี่ย
ค่ะ
เขาก็กลัว
ค่ะ
หลังจากนั้นสิ่งที่สองที่ตามมาก็คือว่า เขาชอบปฏิบัติธรรมเขาเป็นคนดึงผม
อืม
มาปฏิบัติธรรม
อืมอันนี้สำคัญมากเดี๋ยวจะถามค่ะเดี๋ยวจะต้อง
นะ ครับ
ขุดแล้วก็คุยลึกซึ้งลงไปนะคะเพราะเชื่อว่าการที่คุณสุรัตน์เนี่ยมาปฏิบัติธรรมน่าจะมีผล ส่งเสริมให้การบริหารงานหรือว่ามุมมองความคิดในการใช้ชีวิตเนี่ยเปลี่ยนไปด้วย
ครับ
อาจจะได้อะไรเพิ่มเติมมากขึ้นนะคะแต่วันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะต้องขอขอบคุณคุณสุรัตน์นะคะเดี๋ยวคราวหน้าขอมาคุยอีกค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะการที่เรารู้จักพอดีพอเพียงแล้วก็รู้จักแบ่งปันให้ผู้อื่นนะคะความสุขก็เกิดกับตัวเราแล้วก็เกิดกับคนรอบๆตัวและสังคมอีกการทำอย่างนี้ค่ะสักคนหนึ่งนะคะก็ทำให้รอบๆตัวเขาเนี่ยนะคะเปลี่ยนแปลงไปได้มากถ้าเราทุกคนคิดแบบนี้ได้ชีวิตแล้วก็สังคมไทยคงจะเปลี่ยนไปได้ดีอีกเยอะเลยค่ะวันนี้เวลาหมดลงแล้วพบกันใหม่คราวหน้าลาไปก่อนสวัสดีค่ะ